มา ใช่สบายดีตอนสวยพี่น้องเลย กินข้าวกินข้าว คิดทำอะไร กินข้าวกินข้าว โอ้แจ่วหัวโปกนี่ก็ยังเหลืออยู่นี่ ทอดปลา แจ่วหมกเรียนนี่มันบ่เสียหรอวะ
ที่ที่
ชิมนะ ผัดสะเพรา เป็นขาไก่บ่ ใส่บนเตียง
แกงเส้นใส่ตีน
มา เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยตักไข่ก่อน เยี่ยมช้อนพ่อหน่อย พ่อจะกินข้าวข้าวแล้ว อย่าอย่าเล่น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  อย่าเล่นเอา มันจะพัง ข้าว ข้าวกันไปเลย กี่วัดกี่ได้กันเบิดบาท อืมเปรี้ยวหวาน
บอกภูมิเห็นบอกมันอยู่บ้านมันบ่ไอมันไปโรงเรียนมันกลับมามันก็ไอโคกโคก
อ่า
ไปโรงเรียนมันก็เฝ้ากินของแสลง อยู่บ้านมันไม่ได้กินขนมขนม
สวัสดียัง
ทำเป็นเนาะ
สวัสดีครับก่อน
โอ๊ย ยาก็หมดแล้วเนี่ย
สวัสดีครับก่อน
อืม
ยังไออยู่เลยไม่รู้ไปจะสั่งหรือยังนี่
มันไอได้จังได
ไม่รู้มาดูแล้วอ่ะ
เศร้ามาเฝ้าซื้อโลด
ลืม
น้ำยอดไอ
ใคร เอายาภูมิแกะเอายาภูมิไป
พ่อกินข้าวก่อน
มันสิปลูกปานนั่นแกก็แกเอาไปยางละเม็ด
เราจะกินข้าวก่อน
นี่พ่อกินข้าวก่อน
มันนั่นแหละ
เอ้า
คือความนี่นะ
กินข้าวก่อน
ได้ไหม สบายดีพี่น้อง นางไดย่าง
นี่ไงเจอแล้ว
เจออะไร
นี่ไง นี่ไง
เจออะไร ช่วยเหรอ
ด้วย
เอาสบายดีพี่น้องก่อน ว่าหน้าใดเมื่อคืนว่าหน้าใด พูดก่อน สบายดีพี่น้องพูดดิ เร็ว พูดยังไงเมื่อคืน
สบายดีบ่
เมื่อคืนพูดยังไง เอาพูดพูดเหมือนเมื่อคืนสิพูดว่า สบายดีพี่น้อง
ดูดู
นั่งดีเดี๋ยวขาออกมาดีๆ
ไข่ต้มไข่ต้มเหมือนเดิม
ถ้วยใบเบลเลอร์ไม่เอาแล้วมาเอาถ้วยน้อยๆ
เข้ม ไปดูหนังในห้องไป
ไม่ได้เลย
ไปดูหายแซดไปเร็วๆ
พ่อจะกินข้าว
ไม่เอาเลย
พ่อไม่ให้ดูโทรศัพท์วันนี้ ถ้าบอกยากพ่อไม่ให้ดูโทรศัพท์
ไม่ได้ไม่ได้
ก็แล้วแต่
ไม่ใช้ขวาไม่ใช้ขวา
เออ
ไม่บอกย่าบอกพ่อดิ
ไม่อยากแย่
แล้วแต่
บอ
ไม่
ควาย
ไม่ว่านะ
บอ ควาย บอควาย บอครับ
พ่อพ่อ
บอควาย
ชงนมให้หน่อย พ่อชงนมควายให้หน่อยเมื่อคืนมันพูดกินนมอะไรนะกินนมควายเหรอ ใครกินนมควายเมื่อคืน ใช่กินนมควายเหรอ
อืม
ปะ ปะหาแม่ปะ
แม่
ครับ ปะ ลุงลงมา ลงมาแม่เอายาลดไข้กินปะ
ไปกินยาก่อน
กินยาก่อน
ไม่เอากินยา
โอเคโอเคไปดูหาแชทกันนะ
แม่
นมควายใครกินนมควายเมื่อคืน
อันนี้
ใคร
ไปต้ม
ไหน ใครกินนมควายเมื่อคืนเมื่อคืนใครกินนมควาย
ต้มไข่
ใครกิน
อืมต้มจืดอร่อย
เธอกินนมควายเหรอเมื่อคืน
ฝามีแต่ไข่พี่น้อย อืม เอาเนี่ยปลาไข่ โว้ย ปลาไข่ปลาไข่ อืมเอาไข่ออกมาแล้วเหลือแค่นี้ อืม ไข่ ครับ ไข่ล้วนเลย ตัวหน่อยยังมีไข่เลย นี่ก่อนเป็นไข่หม้อมัน ต้ม ต้มไข่ สด สดน้ำสด
นาโดพี
ผัดเปรี้ยวหวาน
เข้มหำน้อย
แตง
ไปอยู่ไหน
อืม อืม นี่ทำ ปลามันไข่ ปลาขาวอ่ะ เจียวดีจริงกินน้ำกลางนะปลาในกลางหน่อยมุ้ย กินกับเจียวหัวโปก ไข่กินได้ไข่ขาว ค่อยกินได้ไข่แดงหน่วยหนึ่ง ไม่เน้นไข่ขาวดีกว่า อืม รูป น้ำเบิดสามขวดไอ้สองขวดแล้วมัน เศร้า เสียบ ปลาไข่เสียบเสยเลย เอ้ย กินไปเจียวหัวโปก มาแบบไหนทุกคนบ้านแห
โอ้ยเข้มกินนมควาย งั้นให้มาส่งรองเท้ามาส่ง มันไม่มา มาส่งแต่เช้าก็ได้ ยังกูบ่อยู่เลยมา
ฮะ ไม่ได้ก่อนเนี่ย วันหยุด วันอาทิตย์ ไปแล้ววันแหหาแรก อยู่บ้านนี้ห่วย คลองใหญ่ๆโอ้ยปลาเนี่ยหลาย
แซ่บๆหลาย
แต่ก็มีประสบการณ์อยู่เนี่ยการไปหาปลาเนี่ย เคยบอกหลายเทื่ออยู่บอก กันฟัง ว่าแหหาคน คลองใหญ่ๆกัดดาบ ว่าแหกัน บางคนมันเก่งมันกับไปผู้เดียวไปคนน้ำปอดแปดปอดแปดอยู่หม่องเก่าล่ะ ปลามันหลาย วานคุ้มต่อแน่หยังแน่ มันมุดน้ำเก่งเนาะ เป็นตำนานไปแล้วตอนนี้ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วร่างกาย
เป็นกินสาวด้วย
อืม เราประสบการณ์ให้ฟัง วานแห สามสี่โมงจะไปกันแล้ว พอกันอยู่ สี่แยกร้านค้า บ้านน้อยเท่า กัน หลายคน อ๋อคน ไปเบิ่งหมายไว้แล้ว คือไปอยู่ จนหูหมองว่าตรงนี้เอิ้นว่าไงตรงไหนตรงไหนจะเป็นคดคดงอๆไปเนาะ ไปกัน กัดดางเรียบร้อยกันลงว่านกัน เมื่อนี้พอต่อต่อใจน้ำ ต่อเป็นต่อใหม่แล้วก็หากมันจางๆออก ไปวานแหโดน ตีนมัน ไปปลายต่อ ต้องเอามือเศร้าเนี่ยเข้าไปโอ้มีแต่ปลา น้ำครับจมหัวน่ะ เบ้ย มีแต่ปลา แหผ่านแล้วบัดนี้ ไล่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 ให้ปลามันออก โอ้ยพี่น้องว่า ไล่ไปไล่มามุดไปมุดมา ข้ามไปได้ก็ถือแต่ปลาเนาะ อะไร ข้ามไปได้ก็ถือแต่ปลา เฮ็ดจังไงวะ คนแบบไหนคนเนาะ จนลืม จนบ่อยากนี่ยัง คนอย่างไดปลา มันหลาย มันก็มีช่องน้อยๆเนาะมือแหย่เข้าไปก็พ้อแต่ปลาข้างในน้ำมันก็ถือว่าบ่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 ขุ่นปานใดแนมเบิ่งก็เห็นปลาลอยไหลลอยไหลอยู่ ก็เลยหมุนหมุนไปหมุนมามีรูส่ำเนี่ยช่องโผล่ขึ้นมาก่อนอืมไล่มึงเอาไว้ได้ความคิดของหมุดปึ๊ดลงไปขึ้นมากั้นหายใจมุดลงไปใหม่ไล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 ่กับในช่องนั่นแหละไหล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 ปุ๊ดเข้าไปบัดนี้โอ้ยวนอยู่พักหนึ่งสิหมดลมหายใจได้บัดนี้อืมจังไหนน้อบัดนี้น้อวะหาปล่องออกบ่พ้อเลยแนมมันก็มันคุ้นๆว่ากูเข้ามาทางไหนวะนึกอยู่เด้กูเข้ามานี่แล้วกูวนมันทางใต้มันสิเป็นวงวงมันสิมีปล่องออกอยู่ปล่องเดียวอึกอักอึกอักโอ้โดนเติบจนบ่ไหวอันนี้มันแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะจนบ่ไหวพี่น้องจนบ่ไหวนี่ก็นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่เลยโอ้ตอนนั้นพ่อเสียแล้วแม่แม่ยังบ่เสียพ่อเอ้ยวะซอยลูกแหน่เด้อวะบ่ไหวแล้วเด้อผมว่าคือจั่งมันมีปาฏิหาริย์พี่น้องเว้าก็สิหาว่าพอจมหาพ่อแป๊บเดียวลองนึกเบิ่งว่ามาจากทางใดแล้วก็มุดไปทางเก่าไปพ้อปล่องพอดีพี่น้องเอ้ยโอ้ยหลุดปุ๊ดออกมามื้อนั้นแทบสิบ่เอาฮอดแหจนแบบอืมเกือบแม่นตายเนาะกูหน่อยวะนึกถึงพ่อขึ้นมาได้จนข้างๆจนสงสัยล่ะโอ้มื้อนี้มันได้ปลาหลายเห็นปลาหลายบ่มันมุดบ่ขึ้นจักเทื่อว่าซั่นโอ้ยเพิ่นก็แซวกันเนาะเป็นหยังอีกล่ะ
อือหือจะทดสอบ
โอ้ยจั่งใดวะข้อยตายน้ำมาข้อยหาหม้องออกบ่พ้อวะโอ้ยซุมเจ้าที่ว่าหาข้อยมุดน้ำโดนน่ะบ่แม่นดอกวะเกือบตายแล้ววะขึ้นมามีคนถามโอ้พ้อปลาหลายบ่นี่มุดน้ำบ่ขึ้นจักเทื่อว่ามันผิดสังเกตนะเขาก็ผิดสังเกตกันอยู่แต่เขาบ่รู้ว่าเราไปมุดตรงไหนโอ้ยเกือบตายแล้ววะเกือบออกบ่ได้ว่าติดอยู่ในตอใต้ไม้โอ้ยจนแหนี่แทบบ่อยากเอาถามว่ามื้อนั้นได้ปลาได้ปลาอยู่สี่ห้าตัวมั้งพอเลยตั้งแต่มื้อนั้นมาบ่เอาจักเทื่อเลย น้ำขอนมงขอนไม้น้ำตอนบกกาเขาไปมุดได้เด้อค่ำพ่อกับสร้าง บวกมากกับย่างเห็นไหม เดี๋ยวมันตาย ผมมันตัวชีวิตมาถิ่มนอนนี่เนาะว่า ปลาเนี่ยงอนปลา <laughs> คนอย่างไหนของคน เป็นอย่างเราประสบการณ์นี่ ประสบกับตัวเอง ตอนนี้เป็นวัยรุ่นเนาะ คุณท่านยังตีอยู่ว่าแต่เป็นทุกมือนี่เรียบร้อย แต่คิวกินตายอ่ะ แล้วคนหมัก ไปคู่เดียวกับไปอ่ะน้องเสือ ห่วยงกวงง่ายๆอ่ะ ไปผู้เดียวกับไป เขาจะได้ไปวาน ปลาขาวเนี่ยปลาหน่อยเนี่ย อืม ครับ โอเคพี่น้อง ทักทายบายดี กินข้าวเช้า แซ่บคือเก่า สวัสดี